ข้าวเย็นกับหยัง
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ แต่ไม่ใช่ Minecraft จริง เป็น Minecraft ปลอมนะครับ แน่แนว อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ เราจะเล่นตัวละครเอกด้วยสตีฟนะครับ เราจะเล่นแบบโหมดสร้างสรรค์นะครับ อ้าว เดี๋ยวลองหลบสองดีกว่า อ้าว ติดขัดนะ แป๊บนึงเจอ นี่นี่ อ้าว ไม่ได้